สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวมาเลเซียยอมรับ ทีมไทยแข็งแกร่งจริง หลังแพ้ไทยทั้งทีมเดี่ยวและทีมชุด ในศึกตะกร้อคิงส์คัพครั้งที่ สามสิบหก การแข่งขันเซปักตะกร้อ ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คิงส์คัพ ครั้งที่ สามสิบหก ณ ห้องเทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด โคราช วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบชิงชนะเลิศ ทีมชายเดี่ยว ทีมชาติไทย พบกับทีมชาติมาเลเซีย ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สองต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด คว้าแชมป์ตะกร้อทีมชายเดี่ยว คิงส์คัพ ครั้งที่ สามสิบหก ไปครอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียยอมรับ ทีมชาติไทยแข็งแกร่งจริง หลังแพ้ไทยทั้งทีมเดี่ยวและทีมชุด ในศึกตะกร้อคิงส์คัพ ครั้งที่ สามสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวมาเลเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สามารถพูดได้เลยว่า ตัวเสิร์ฟเทียบเท่ากับสยาม แต่พวกเราแพ้ในเรื่องของตัวชงและตัวทำ มุมมองท่านต่อมาครับ มันคงจะดีกว่านี้ ถ้าหากเอาอัสลันมาแทนไคโร คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ต้องเปลี่ยนตัวทำและตัวชง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทำไมถึงเล่นลูกซันแบ็กบ่อยจัง ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แพ้อย่างสมศักดิ์ศรี แต้มไม่ห่างกันมากนัก ถือว่าเล่นได้ดีเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ เกมรับของสยามแข็งแกร่งมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่เป็นไร ถือว่าดีแล้ว พยายามเพิ่มขึ้นอีกนิดนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีเลย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตะกร้อทีมเดี่ยวที่ดีที่สุดในประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พยายามใหม่ในเกมต่อไปนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า จงกลับมาแข็งแกร่งขึ้นนะ มาเลเซีย คอมเมนต์ถัดมาครับ แพ้ไปอย่างหวุดหวิดทั้งสองเซต มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในการเล่นกับทีมเจ้าภาพ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีนะ ถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่ก็แพ้อย่างสมศักดิ์ศรี จงพยายามต่อไป ขอให้พระเจ้าอวยพร ความสำเร็จจะมาในเวลาที่เหมาะสม มุมมองท่านต่อมาครับ ในที่สุด พวกเราก็มิอาจปฏิเสธ ความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาเลเซียสามารถแข่งขันกับทีมไทยได้อย่างสูสี แต่เกมรับของพวกเขาแข็งแกร่งมาก ตัวเสิร์ฟของพวกเขาก็มีเสถียรภาพ แต่เมื่อชาฮีรอสดี้เสิร์ฟ และพวกเขาสามารถรับได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีมไทยก็จะตีลังกาฟาด ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมมาเลเซียฮึดสู้อย่างไม่หวั่นเกรงทีมไทย จงสู้ต่อไป และเล่นให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สูสีมาก คนไทยถึงกับหน้าซีดเลย ตอนที่พวกเขาโดนนำ คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ตัวเสิร์ฟ ตัวชง และตัวทำ ถือว่าแข็งแกร่งมาก แต่พวกเราแพ้ในเรื่องของเกมรับ อย่างไรก็ตาม นี่คือทีมที่ดีที่สุดของมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เกมรับของทีมไทยถือว่าสุดยอดจริงๆ แต่ถึงอย่างไร มาเลเซียก็ทำอย่างเต็มที่แล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ มันจบแล้ว พวกเราต้องยอมรับว่า ประเทศไทยยังคงดีที่สุด ยินดีกับทีมมาเลเซียด้วยนะ ที่เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมเดี่ยวชายของพวกเราถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว พวกเราแพ้ก็เพราะว่า ทีมไทยเป็นทีมที่ดีกว่าพวกเรา แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ พวกคุณสุดยอดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเราควรจะเอาชนะได้ในเซตแรก แต่ก็พ่ายแพ้เพราะความประมาท ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมมาเลเซียของพวกเราด้วยนะ พวกคุณทำอย่างเต็มที่แล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมไทยไม่กล้าใช้ตัวเสิร์ฟคนใหม่ แต่กลับใช้งานตัวเสิร์ฟคนเก่า เพื่อให้ผู้เล่นมาเลเซียรู้สึกยำเกรง แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ใช้ตัวเสิร์ฟคนเก่า พวกเราก็สามารถสู้ได้นะ เพียงแต่ว่าผู้เล่นของพวกเราติดประมาทเล็กน้อย ต่อมาเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า บางทีตัวเสิร์ฟของพวกเราอาจจะเหนื่อย เพราะว่าเล่นอยู่คนเดียวเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ศิริวัฒน์สาขา จะเล่นไปจนเกษียณเลยหรือยังไง มาเลเซียมีรูปแบบการเล่นที่ดีแล้ว เพียงแต่ว่าทีมไทยมีเกมรับที่ดีมาก พวกเขาสามารถรับลูกเสิร์ฟของชาฮีรัสดีได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผู้เล่นทุกคนทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่พวกเขายังไม่มีดวง เกมรับต้องกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง และต้องลดข้อผิดพลาดลง ขอให้พระเจ้าอวยพร พวกเราสามารถเอาชนะได้ สู้ๆนะ มาเลเซีย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าจำเป็นต้องปรับปรุงในเรื่องของบอลแรก เกมรับ และลูกเซิร์ฟ ผมคิดว่าทีมมาเลเซียพัฒนาขึ้นแล้วในตอนนี้ หวังว่าทีมมาเลเซียจะสามารถเอาชนะได้ในครั้งต่อไปนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า สิริวัฒน์เล่นมาตั้งแต่สมัยอัสลัน มูบิน และปูตรากานีจนกระทั่งถึงตอนนี้ อัสลันก็เลิกเล่นไปแล้ว เช่นเดียวกับตัวชงของไทยด้วยเช่นกัน ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะกล้าส่งทีมเยาวชนลงเล่นบ้างไหม และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า สิริวัฒน์เล่นมาพร้อมๆกับพรชัยและอนุวัฒน์นะ ถ้าจะไม่ผิด แต่สองคนนั้นเลิกเล่นไปแล้ว แล้วที่เห็นอีกคนก็คือภัทรพงษ์ยุพดี ผมรู้สึกว่าเขาก็เล่นมานานแล้วเหมือนกัน มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะทีมมาเลเซีย ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ แต่ทีมของพวกเราก็ได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย หลังแพ้ทีมชาติไทย ในตะกร้อประเภททีมชุดชาย สองต่อศูนย์ ทีมกันบ้างนะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภททีมชุดชาย รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซีย ตะกร้อประเภททีมชุดชาย รอบชิงชนะเลิศ พรีเมียร์ดิวิชั่น ศึกเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลก คิงส์คัพ ครั้งที่ สามสิบหก ณ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สองต่อศูนย์ ทีม โดยทีมไทย A เอาชนะทีมมาเลเซีย A ไป สองต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และทีมไทย B เอาชนะทีมมาเลเซีย B ไป สองต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ โดยชาวมาเลเซียท่านแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า มันช่างแตกต่างจากสมัยของรีฮานผู้ล่วงลับ นอร์ดิน อิสคานดา ซาบิดี และจาอิส มีเพียงแค่พวกเขาเท่านั้นที่สามารถเอาชนะทีมไทยได้ ส่วนปัจจุบันเป็นรุ่นของเจนแซดมีแต่พวกซอมบี้ มุมมองท่านต่อมาครับ สรุปแล้ว ผู้เล่นสยามที่เล่นอยู่ใน เอส ที แอล ในวงเล็บ เซปักตะกร้อลีกมาเลเซีย เป็นเพียงผู้เล่นเกรดสองเท่านั้น มันหมายความว่าอย่างไง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ลูกเสิร์ฟของสิทธิพงษ์คำจันทร์น่ากลัวมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผู้เล่นที่ดีที่สุดใน เอส ที แอล แพ้ไปอย่างง่ายดาย แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็คือผู้เล่นที่ดีที่สุดของมาเลเซียในปัจจุบัน ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ผู้เล่นมาเลเซียว่าเก่งแล้ว แต่ผู้เล่นไทยนั้นเก่งกว่า นั่นแหละคือปัญหา คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเราจำเป็นต้องมีตัวเสิร์ฟที่แข็งแกร่ง แต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซียด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเขาสุดยอด พวกเขาทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่ความจริงก็คือว่า พวกเรายังคงสู้ทีมไทยไม่ได้ มุมมองท่านต่อมาครับ จงพยายามต่อไป เพื่อเอาชนะศัตรูคู่รักคู่แค้นอย่างทีมไทยให้ได้ เพื่อผงาดสู่วงการกีฬาระดับเอเชีย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มาเลเซียต้องการตัวเสิร์ฟที่มีคุณภาพ อย่างน้อยก็ต้องเทียบเท่ากับชาเรียล ตัวทำต้องอายุไม่มากนัก มาเลเซียมีตัวทำอายุน้อยที่เก่งๆอยู่หลายคน รออีกสัก หนึ่งถึงสอง ปี พวกเราก็จะสู้กับทีมไทยได้อย่างสูสี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มาเลเซียเสิร์ฟให้ผู้เล่นไทยรับง่ายมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ตัวทำอันดับสองของสยาม ในวงเล็บ วรายุทธแทบจะไม่มีที่ติเลย ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ตาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ตอนนี้สยามมีการโยนบอลต่ำลง แต่ยังคงรวดเร็ว ส่วนตัวเสิร์ฟของมาเลเซีย มีการเสิร์ฟที่รวดเร็วและหลากหลาย รวมไปถึงการเสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตด้วย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า หวังว่าทีมมาเลเซียจะทำงานหนักต่อไป เพื่อการแข่งขันในกีฬาเอเชียนเกมส์ มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะทุกคน ทีมมาเลเซียได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่ทีมไทยก็เก่งเกิน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันคือความจริงที่ว่า พวกเรายังคงห่างไกลจากประเทศไทย ขอให้สมาคมเซปักตะกร้อพยายามต่อไป เพื่อเฟ้นหาผู้ที่มีความสามารถโดดเด่น ยินดีด้วยนะทีมมาเลเซีย ขอให้พัฒนาต่อไป และความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ สมาคมเซปักตะกร้อ ต้องเปิดรับสมัครผู้เล่น โดยมีคุณสมบัติคือ ต้องสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไป แล้วเอามาฝึกฝนเป็นตัวเซิร์ฟ เพราะว่ามาเลเซียกำลังขาดแคลนตัวเซิร์ฟอย่างเร่งด่วน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page สนามตะกร้อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียยอมรับ ทีมไทยแข็งแกร่งจริง หลังแพ้ไทยทั้งทีมเดี่ยวและทีมชุด ในศึกตะกร้อคิงส์คัพครั้งที่ สามสิบหก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ